ครับสวัสดีครับมื้อนี้มาถ่ายทำวิดีโอ รถแมคโครให้พี่น้องเบิ่งครับมื้อนี้ มื้อนี้เป็นโคมัตสุครับ โคมัตสุหกสิบรุ่นห้า นี่ครับการทำงานเครื่องดีพี่น้องเครื่องดี เครื่องดีแรงครับแรง การทำงานนี่ว่าบ่ ให้ว่าบ่ผิดหวังครับ ในการทำงาน เพื่อแล้วครับโชว์พละกำลังให้พี่น้องเบิ่งครับ <laughs> โชว์พละกำลังให้พี่น้องเบิ่งครับ ถือว่ารถคันนี้ถือว่า ใช้ได้ครับที่ที่อยู่กันมา หลายปีแล้วครับเนี่ยที่อยู่กันมาได้ ได้ระยะหนึ่งแล้วครับก็ถือว่าโอเคครับ บัดนี้พี่น้อง สิปล่อยครับบัดนี้ สิปล่อยสำหรับพี่น้องที่สนใจรถแมคโครครับ รุ่นขนาดหกสิบ ก็สินค้าก็ สิกลายเป็นสินค้าที่พี่น้องพร้อมกับไอ้สาลีครับ นี่ครับสาลี ถ้าเบิ่งในเพจทาง YouTube ทางช่องไอ้ PPK ดัมแมคโครครับก็สิเห็นรถคันนี้ถ่ายไอ้เฮ็ดงานอยู่อยู่เรื่อยๆครับอยู่ตลอด นี่ครับ มื้อนี้ทางทางเพิ่นสิสิขายพี่น้องทางเพิ่นสิขาย ขายพร้อมกับสาลีสาลีคันนี้ครับ สาลีคันนี้พ่วงใส่รถดำได้ครับพี่น้อง นี่ครับพ่วงใส่รถดำแล้วก็ แล้วก็แล่นขึ้นทั้งไอ้รถดำเลยคือขายขายพร้อมกันนี่พี่น้องขายพร้อมกัน ในราคา เท่าไหร่ล่ะพี่น้อง <laughs> เพิ่นตั้งเพิ่นตั้งไว้ในราคาสามแสนครับพี่น้องสามแสน อ่าพี่น้องสนใจเด้อพี่น้องสนใจก็ทักมาได้ครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์เก้าสองห้าห้าหนึ่ง ศูนย์สองหนึ่งศูนย์ครับอันนี้คือติดต่อเบอร์ผมได้ได้ได้โดยตรงครับพี่น้อง อันนี้คือติดต่อทางผม ได้โดยตรงครับผมพิพัฒน์ครับพิพัฒน์ PPK ดัมเมโคพี่น้อง ทางช่อง YouTube ครับ รถใส่งานเหตุงานตามปกติครับ รถ อ่าโอเคครับเอาสำนีก่อนครับพี่น้อง สำหรับไอ สำหรับการรีวิวให้พี่น้องเบิ่ง โอเคครับอ่าสิประมาณนี้ครับประมาณนี้แล้วก็พี่น้องสนใจก็โทรติดต่อมาได้หรือทักมาได้ครับทาง Facebook ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ